สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมจะพาทุกคนนะมาดูระบบใหม่นะครับนะของ map นี้นะครับนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ามันมาตอนไหนเว้ยทุกคนผมไปผมเข้ามาเฮ้ยที่มันมาจากไหนวะไอ้ปุ่มเกียร์นะครับทุกคนสังเกตด้านบนนะปุ่มเกียร์กับปุ่มเพชรนะครับนะโคตรดีนะดูดิเราสามารถกดแล้ว warp มาได้เลยนะปุ่มเพชรก็เหมือนกันนะกดกดปุ๊บมันจะ warp มาแบบร้านค้าเพชรนะเกียร์ปุ๊บก็จะ warp มาร้านค้าเกียร์นะครับทุกคนแล้วก็ seed อันนี้มีอยู่แล้วทุกคนเห็นไหม sell เนี่ยมีอยู่แล้วนะแต่ว่าที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือเกียร์กับเพชรนะครับเห็นไหมจะ warp มาเลยนะครับทุกคนเฮ้ยผมตกใจมากอะนะครับนะคือแบบเฮ้ยมันอันนี้ระบบนี้โคตรดีนะครับนะงั้นไอ recoin ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับทุกคนผมรู้สึกว่ามันไร้สาระนะส่วนใหญ่ผมก็แทบไม่ได้ใช้ผมเดินไปเอานะเพราะว่าผมขี้เกียจแบบ search หานะครับทุกคนเออเนี่ยตอนนี้มีระบบนี้เข้ามาแล้วค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคนดูดิ เฮ้ยโคตรสบายนะครับผมนะฮะซึ่งผมก็ไป search ดูนะว่ามีใครมีบ้างบางคนก็ยังไม่มีนะผมก็งงกันว่าทำไมนะครับทุกคนแล้วก็ลองเข้าไปดูใน TikTok เดี๋ยวบางคนมีบางคนไม่มีนะครับผมนะทุกคนก็อันนี้ก็ต้องสงสัยเหมือนกันนะซึ่งอันนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะในเอ่อเขาเลยนะ ในดิสของ Grow a Garden นะครับผมนะก็มีการแบบ spoil อัปเดตมานะครับเห็นไหมเหมือนจะมาอัปเดตหน้ามั้งนะครับนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเอ่อ do we like นะครับนะทุกคนแบบว่าพวกเราชอบกันไหมนะครับผมนะปุ่มพวกนี้นะเห็นไหมเฮ้ยแล้วทำไมผมมีแล้วว่าทุกคนผมงงมากเลยนะครับนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาเอามาใส่แล้วหรือเปล่านะครับนะแต่ว่าผมบางเห็นบางคนมีบางคนก็ยังไม่มีนะครับอันนี้แต่ว่าดูดิแต่มีคนแบบชอบประมาณ เก้าพัน กว่าคนนะทุกคนผมว่ามาแน่อัปเดตหน้านะครับนะทุกคนดูดิ เฮ้ยแต่ทำไมผมมีก่อนวะหรือว่าเขาให้พวกเอ่อ creator ลองใช้ก่อนวะ เออไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ อุ้ยดูดิ เห็นไหมอันนี้คือเพจของไม่ใช่เพจ Discord ของ Grow a Garden นะครับผมนะทุกคนแล้วก็มีทางด้านของอันนี้ด้วยนะครับผมนะฮะใน Twitter นะครับ นี่นะครับผมนะอันนี้ก็เป็น Twitter ของเอ่อเกม Grow a Garden เลยนะครับนะทุกคนเห็นไหมมีติ๊กถูกนะของแท้แน่นอนนะเขาก็ทำการโพสต์เหมือนกันนะเห็นไหมเหมือนในดิสเลยนะทุกคนเห็นไหมมันบอกว่า what do you guys think นะบอกพวกคุณคิดกันยังไงนะครับกับระบบนี้นะครับทุกคนแต่ว่าทำไมกูมีวะน่าจะเอามาให้แบบทยอยให้ทุกคนใช้ก่อนป่ะถ้าแบบเปิดเปิดให้ใช้ทุกคนกลัวโดนด่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันแบบมีอะไรว่า recoin อันนี้นะครับซึ่งบางคนก็ซื้อ recoin มาแบบเป็นหมื่นอันอะไรอย่างงี้นะทุกคนเออก็อาจจะแบบกลัวโดนด่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเห็นไหมบางคนก็แบบบางคนเนี่ยบางคนก็ยังไม่มีนะครับดูคนดูดิบางคนก็ยังไม่มีครับบางคนก็มีผมก็งงเหมือนกัน เดี๋ยวดูดิในคอมเมนต์นี่มีคนมีปะ ไม่มีแฮะ <laughs> เห็นไหม อาร์ ไอ พี ไออะไรวะ ไอประแจนะครับทุกคนเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะก็เขานี่นี่นี่คนนี้มีนะครับทุกคนดูดิเนี่ยเห็นไหมคนนี้มีนะครับ เนี่ยเห็นปะคือบางคนมีบางคนไม่มีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะเขาอาจจะแบบทยอยให้ใช้ทีละคนหรือเปล่านะครับนะหรือว่าแบบทยอยแบบให้ใช้ให้ใช้ทีเดียวแบบหมดเลยกลัวโดนดราม่านะผมดูจากทรงแล้วนะครับอันนี้ <laughs> โอเคก็ถือว่าระบบนี้ใช้ได้นะผมชอบนะจริงๆก็ ไอ พี ไขควงนะครับทุกคนรีคอยดูดิ โอเคเดี๋ยวไปดูรีคอยกันดีกว่านะว่าสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่านะรีคอย เฮ้ยรีคอยก็ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนแต่ว่าระบบวาร์ปก็ดีกว่านะฮะดูดิเห็นไหมรีคอยอาจจะต้องโดนลบไปนะครับทุกคนเพราะว่าไขควงมันมันน่าจะไร้ประโยชน์แล้วนะเออน่าจะน่าจะต้องโดนลบแหละนะครับดูทรงแล้วถ้ามานะครับทุกคนเฮ้ยแต่ผมชอบจริงดูดิโอ้โห ใครมีบ้างฮะเอาง่ายคือใครมีบ้างฮะตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนเอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาเอ้ยคลิปจะสั้นไปเปล่าวะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอผมขอแบบทำแบบผลใหญ่ ต้นอันนี้ก็แล้วกันนะครับนะอะไรวะต้นในของของ อาพาร์ตนะครับทุกคนเห็นไหมหายากสุดเลยนะระดับพาร์ทมาติกนะเดี๋ยวไปดูนะว่าราคาเท่าไหร่กันแล้วกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ทำผลใหญ่ด้วยแล้วกันนะ เฮ้ยไม่ใช่ส่วนนี้ โอเคเรากลับมาอยู่ในสวนของเรานะครับสวนแบบทำผลยักษ์นะครับนะทุกคนนี่ฮะผมใช้น้องเห็ดนะครับเหมือนเดิมนะครับซึ่งน้องเห็ดนะไม่สามารถที่จะหาได้แล้วนะแต่สามารถหาซื้อได้นะในร้าน Nemo Shop นั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะก็เราเข้าไปดูก็ได้นะครับนะมีแบบบริการขายสัตว์เลี้ยงแบบเอ่อ Grow a Garden แบบเยอะมากนะครับสัตว์โหดๆทั้งนั้นนะแล้วก็รับ gift game pass ทุก map นะครับลองลองเข้าไปดูได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะทุกคนโอเคเรามาดูดีกว่าว่าไอ้ผลนี้มันเป็นยังไงผมไม่เคยปลูกเลยนะ จัดไป ระดับพาร์ทมาติกโชว์ดิ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาจริงๆผมจะทำคลิปเกี่ยวกับน้องเห็ดอีกนะครับนะซึ่งผมจะใช้ combo กับจัมโบ้นะครับนั่นนะคนเพชรจัมโบ้ซึ่งผมบอกเลยเพชรจัมโบ้มันมีความสามารถเดียวกับน้องเห็ดเลยนะซึ่งอารมณ์ง่ายเหมือนมีเห็ดสิบหกตัวในสวนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังได้เพชรชาดไม่ครบนะครับทุกคนได้แค่ห้าหนึ่งขาดอีกแค่สองเพชรชาดนะครับ แล้ว ไหนลูกมันนะ ฮะ หรือว่าลูกมันยังไม่ออกฮะ ลูกมันยังไม่ออกแน่เลยเฮ้ยยี่สิบสี่โมงลูกมันยังไม่ออกเหรอยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ มันจะโตยากไปเปล่า เฮ้ยมันโตอีกแล้วเนี่ยกบมันเสกสองรอบแล้วนะกบมันร้องใส่สองรอบแล้วนะทุกคน ร้อยสาม ทำไมมันไม่มีลูกอ่ะ ลูกมันอยู่ไหนเนี่ย เอ้า สามรอบแล้วทุกคนไม่มีลูกผมว่าบั๊กแน่เลยวะ <laughs> ผมรีเคมแป๊บ บั๊กแน่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เห็นลูกมันฮะเมื่อกี้ ไม่ไม่มีลูกหรออะไรเนี่ยต้นอะไรวะเนี่ย หรือมันทะลุด้านล่างวะ ไม่น่าใช่ เอ้า <laughs> เดี๋ยวไอ้ผมไม่เห็นลูกมันวะทุกคน ลูกมันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย หรือมันโตยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่สามารถปิดสภาพประกาศได้ไหมวะเนี่ย แม่งท้องฟ้าแบบเวลาจะอัดคลิปแม่งมืดหม่นมากเลย เฮ้ยแต่มัน อะไรเนี่ยไม่เห็นลูกจริง เนี่ยเสกโตอีกแล้วเนี่ย กบร้องใส่อีกแล้วนะยังไม่ยังไม่เห็นลูกเลยฮะทุกคนแต่ต้นไม้โตนะผมว่า บั๊กเหรอ เนี่ยผมว่าลูกมันต้องเกิดตรงนี้ฮะไอ้สองมุมนี้แน่เลยแต่ผมไม่ผม ไม่เห็นลูกมันวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> งงเลย กบร้องอีกทีดิ หรือใบมันเหรอหรืออะไรงง กบร้องหน่อย หรือว่ากบไม่สามารถเร่งผลให้มันโตได้วะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี้ กบร้อง เรียบร้อย ร้องแล้วยังไม่โตเลยครับ <laughs> อะไรวะบั๊กแน่เลยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมว่ากบอาจจะไม่สามารถทำให้มันเร่งโตได้นะแต่ว่ามันก็ทำให้ต้นมันโตแล้วนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะครับสำหรับต้นนี้ใครมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะว่าทำไมมันไม่มีลูกนะครับทุกคนหรือว่าผมบั๊กหรือว่าผมไปทำอะไรผิดก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะแล้วก็ระบบเรื่องปุ่มนะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะแล้วก็ใครมีไม่มีก็คอมเมนต์มานะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้บายเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย